สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็เอาบอนสีบ้านๆนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกัน อันนี้ ได้มาในนามถมยาปะแป้งนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะก็เป็นบอนสีบ้านๆนะคะ ก็ได้ไปเดินตลาดนัดมานะคะ ก็มีคุณป้าท่านหนึ่งนะคะ เขาก็ขายให้มาในราคา 50 บาทเองค่ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะ 50 บาทก็สวยได้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะว่าลายของเขานะคะ จะมีจุด สีแดงนะคะ แล้วก็ชมพูนะคะ ส่วนกระดูกกลางก็จะเป็นสีออกแดงนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ก็ราคา 50 บาทนะคะ ก็ถือว่าราคาแบบถูกมากเลยนะคะเพื่อนๆ ก็คือแบบว่าคุณป้าเขาขายกันเองเนาะ นี่นะคะ ก็เป็นบอนสีที่ว่าราคาไม่แพงเราสามารถจับต้องได้เลยนะคะ บอนสีที่เราซื้อนะคะ ส่วนมากเราก็จะเน้นแบบว่าเอาตามความรู้สึกความชอบของตัวเองนะคะ ของเราจะไม่เน้นตัวแรงหรือว่าตัวแพงอะไรมากนะคะ คือว่าถ้าชอบหรือถูกใจบอนต้นไหนนะคะ คือเราก็ซื้อสะสมเอาไว้นะคะ และพอดีว่าต้นนี้นะคะ ถมยาปะแป้งนี่เรายังไม่มีด้วยนะคะ เราก็เลยได้มาในราคา 50 บาทค่ะอ๋อและอีกต้นนึงนะคะ นี่เลยค่ะ แต่ว่าตัวนี้ไม่รู้จักชื่อนะคะ ตัวนี้เราไม่รู้จักชื่อนะคะ คือแบบว่าเห็นสีขาวหวานน่ารักดี ก็เลยซื้อมาอันนี้ 50 บาทเช่นกันนะคะ ก็สวยนะคะ แล้วแต่ความชอบของคนนะคะ คือ ถ้าถามความรู้สึกคือชอบสะสมบอนนะคะ คือชอบก็คือซื้ออย่างเดียวเลย ไม่ต้องจำเป็นต้องเป็นบอนดังบอนแพงบอนแบบนิยมอะไรมากมายนะคะ ชอบเลี้ยงสะสมเอาไว้นะคะ สวยถูกใจก็คือซื้อเอาไว้นะคะ ก็คือความชอบส่วนบุคคลนะคะ ก็ นำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนี่50 บาทเองนะคะเพื่อนๆขายถูกมากเลยนะคะ รู้สึกว่า ถมยาต้นนี้นะคะ จะเป็นหัวอันนี้เราเพิ่ง รดน้ำไป เป็นหัวเขาฝังเอาไว้นะคะเพื่อนๆไม่ใช่ชิ้นผ่าด้วยนะคะ เหมือนเขาตัด ยอดออกไปอีกทีแล้วก็อันนี้เนี่ยเห็นไหมคะมี หัวอยู่นะคะ ก็จะได้เป็น2ต้นเลยนี่นะคะ แต่ว่าเราจะไม่แยกออกจากกันนะคะ เราก็จะปลูกฟอร์มกอแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าชอบนะคะ เวลาแบบว่ากอแน่นๆใบเยอะๆนี่ก็สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆแต่ละตัวเขาก็จะมีความสวยของเขานะคะอันนี้ก็ดูสวยหวานเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะนี่ ยิ่งอยู่แดดนะคะ ยิ่งสวยนะคะ ตอนที่ได้มาก็ตรงนี้จะเป็นสีชมพูไม่จัดมากนะคะ อันนี้มาอยู่กับเราแล้วมัน มาอยู่แดดสักครึ่งวันได้นะคะ ก็คือแดดเลยนะคะ ก็นางก็ออกสีมาแจ่มมากเลยนะคะเพื่อนๆบอนสีที่ไม่รู้ชื่อก็สวยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะก็2ตัวนี้นะคะ ต้นละ50 บาทเองค่ะเพื่อนๆเงิน50 บาทนี่ก็ถือว่าถูกมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะบอนบ้านๆของเรานะคะ ไม่ต้องเป็นบอนที่ราคาแพงหรือดังอะไรมากมายนะคะเพื่อนๆก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะคะ50 บาท100 บาทก็สามารถสวยได้ค่ะเพื่อนๆนี่นะคะปลูกไปนานๆเดี๋ยวเขาก็จะขยายกอใหญ่ไปเองนะคะเพื่อนๆ ก็เหมาะสำหรับ มือใหม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าบอนพวกนี้นะคะจะเลี้ยงง่ายด้วยนะคะ ไม่ต้องไปเป็นบอนดังบอนแพงอะไรมากมายนะคะเพื่อนๆ คือความชอบก็คือซื้อสะสมเอาไว้ได้เลยคลิปนี้นะคะเราก็พาเพื่อนๆนะคะมาชมบอนสีบ้านๆของเรานะคะ
สำหรับค่ะ
บอนราคา50 บาทนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ สวัสดีค่ะ